สวัสดีค่ะพบกับช่องแซ่บนัวครัวสาวสกลอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามแลงเนาะตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆหลังเลิกงานนี่แหละบ่าวอุดรกับสาวสกลก็สิมาถอนหญ้าเนาะค่ะ ถอนหญ้านำข้างทางข้างห้อง อันนี้ก็ถอนแล้ว ดอกไม้กำลังออก ที่เก่าที่เดิมมุมเดิมเนาะจ้ะ อันนี้ก็หม่องอยู่ของสาวสกลเนาะ ห้องน้อยๆ ตู้คอนเทนเนอร์น้อยๆ เบิ่งดอกไม้ ตรงนั้นก็จะเตรียมปลูกผักปลูกหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจะเฮ็ดแปลงไว้ รอปลูกแล้ว เพราะตอนกลางคืนตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ ผักบางอย่างมันก็ลงยังบ่ทันได้เนาะ อันนี้ก็ เบิ่งบ่าวอุดรกำลังถอนอยู่ อ้าวอ้าว ถอนเร็วๆ เบิ่งหญ้า ตรงนี้ก็จะปลูกแตงเนาะจ้ะแต่ว่ายังบ่ทันได้เอามาลง อีกจักหน่อย เอาทำงานเร็วๆหน่อย เดี๋ยวไม่ขึ้นเงินเดือนให้นะ
ครับ
<laughs> บ่าวอุดร เบิ่งอันนี่หอมป้อมเนาะหอมป้อมอันนี้เฮาเอาลงตั้งแต่ก่อนหิมะลงนะจ๊ะบัดนี้พออันหลังหิมะลงเนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่ นะ เบิ่งบ่าวอุดรปลูกไว้เบิดนำข้างอันนี้ที่นิดที่หน่อยเนาะ ปลูกคักปลูกแน่ บรรยากาศตอนแลง นั่นก็เป็นฟาร์มเนาะข้างใน อันนี้ก็เป็นฟาร์มงัวพี่น้องเบิ่ง งัว พูนเบิ่ง งัวแหม อยากมีจัก ฟาร์มเด้เนาะเบิ่งพูน โอ้ย ยืนไปออหยังสิได้กินเหงื่อบ่เนาะน้อง เพิ่นกำลังให้เหงื่อมาได้ช่วงนี้พู้นน่ะพู้นน่ะ เบิ่งงัวน้อยแล่นเบิ่งงัวน้อยแล่น <laughs> ตาฮักแท้วะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่งออกเด้หั่นน่ะ <laughs> ตาซังแท้ เบิ่ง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  พู้นน่ะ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  โอ้ยห่าวเป็นหยังพี่น้อง พู้นน่ะฟาร์มงัวเพิ่นเป็นตาสิอ่อนบ่ เบิ่งสะระแหน่มันกำลังขึ้นพี่น้อง งามงาม สะระแหน่ เบิ่งพุ้นน่ะ นี่แต่สะระแหน่กำลังขึ้น วิดหนาวเบิ่งพุ้นน่ะ บ่ตายจักเทื่อผักอันนี้พี่น้อง แฮ่งใหญ่แฮ่งหลายไปหน้า แฮ่งลามไปหน้าพุ้นน่ะ เต็มไปหมด น่ะก็ผักแป้น ผักแป้น ดอกไม้ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มงัวอีกเนาะจ้ะ งัว แต่ตัวใหญ่ๆ ก็ไส้อ่อนนี่อยากได้จักไปเลี้ยงอยู่บ้านเนาะ เป็นฟาร์มใหญ่ๆ คือสินั่น คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ